รู้กันไหมครับว่าคลิปใน TikTok ที่เราทำอ่ะมันสามารถไปหารายได้ผ่านช่องทางอื่นได้เนาะถ้าอยากจะรู้เดี๋ยวจะมาบอกกันก็ถ้ายังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจกดคอมเมนต์ Sararif กันด้วยนะครับก็เริ่มต้นกันเลยนะครับก็คือคลิปที่เราทำใน TikTok อ่ะไม่ว่าเราจะทำเกี่ยวกับเนื้อหาเรื่องอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับการขายการเล่น entertain หรือว่าอะไรอื่นๆอ่ะมันสามารถไปหาได้อย่างแรกนะครับที่เราสามารถไปหารายได้อื่นได้ก็คือเราเอาคลิปนี้ครับไปลงใน Platform อื่นไปวงทั้งแม้กระทั่ง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับซึ่งสอง Platform นี้เราสามารถได้รายได้จากยอดคนดูนะครับต่อมาเลยก็คือเวลาคลิปที่เราเอาไปลงแล้วอ่ะมันเองก็สามารถที่จะหารายได้อื่นได้อีกก็คือเราเองก็ไปสมัคร Shopee Affiliate Lazada Affiliate สมัครไปซะแล้วเราก็ดูว่าในคลิปนั้นน่ะมีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรบ้างล่ะที่เราสามารถเอาสินค้าตรงนี้มาป้ายยาใต้คอมเมนต์เราก็เอาลิงก์ตรงนั้นแหละมาแปะใต้คอมเมนต์มันก็จะได้รายได้อีกช่องทางหนึ่งครับเห็นไหมง่ายกันไหมครับถ้าอยากรู้เนื้อหาและก็วิธีการดีๆแบบนี้ก็ฝากกดติดตาม Sararif กันก่อนนะครับ